สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องภูริฟันแฟมิลี่ Channel นะครับ นี่ในคอมเมนต์เขาบอกว่า เอารถบ้านมาจากไหนในเกมซากุระ2คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธี หารถบ้านกันนะครับผม ในเกมซากุระนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ งั้นเรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะครับ สอนกันเลย โอเคครับ เราก็อยู่ในเกมซากุระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มสอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราอะจะต้องกดไปที่เมนูนะครับ จากนั้นก็ เลือกรูปภาพสถานที่นะครับ เราอะ จะต้องกดอันสุดท้ายนะครับผม โอเคกดเลยนะครับ นี่เราอะก็จะโผล่มา ตรงนี้นะครับ นี่ไงครับทุกคน มีรถบ้านด้วยนะครับผม เกมซากุระ เขาอัปเกรดมา อัปเกรดหรืออัปเดต ช่างมันเขาว่าอัปเดตมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆว่า ผมว่านะ อัปเดตตั้งนานแล้วนะ ผมอะไม่ได้เข้า มาดูสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราอะขับรถบ้านไปที่บ้านเราดีกว่า เนินเขาเลยนะครับ ไหนๆ เราอะมาเข้าเกมซากุระทั้งทีนะครับ ต้องเล่นให้เต็มที่นะครับผม นี่ขับรถบ้านมาขับรถบ้าน รถบ้านนี้ นั่งได้ สำหรับครอบครัวก็ได้นะครับผม นั่งได้หมดนะครับ ไปเดี๋ยวเราอะกลับบ้านเรากันดีกว่านะ โอ้ยติดอะไรเนี่ย เปลี่ยนสีรถซะหน่อยดีกว่าก่อนกลับบ้าน โอเคเข้าไปเลย จะเอาสีอะไรดีเนาะงั้นขอเอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกันนะครับ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่อะเขาชอบสีฟ้ากัน โอเคกลับบ้านเราดีกว่า โอเคครับ เราถึงบ้านของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอะจะมาดูในรถบ้านกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเค เปิดประตูแชวบ ข้างหน้าก็จะเป็นที่ขับนะครับผม ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่กินข้าว ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ทำอาหารนะครับ อันนี้ตู้อะไรเนี่ย ตู้อาบน้ำนะครับผมนี่ตู้อาบน้ำเห็นฝักบัวก็รู้เลยว่ามันเป็น ตู้อาบน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะคือที่นอนนะครับผมดูสิครับนอนได้ด้วย โอเคครับ ผมอะสอนให้ ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Poly Fun Family Channel นะครับ จากนั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย